เสียงกลองปูจาตีวันตาพุทธคุณ หาบอรุณรุ่งสางส่องมา เป็นสัญญาณเริกใจเบิกฟ้านบน้อมวันตาจยะดีที่สลีหมู่เฮา เกลางล้านนาไว้สาพระแก้วเจ้า ปกหัวเกล้าหมู่เฮาเมินมาพระธาตุลำปางหลวงงามลือเลื่องเลิศฟ้าเสียงกลองปูจาดังแววมาเฮฮามวนใจ ตะกอนเมินมากรองผู้เจ้าโรมรันข้าเสิกรุกรานเฮาลูกหลานห่วมใจ เป็นสัญญาณปกป้องของไทยเสียงก้องใจตีกรองใจเพรีปูจา ฟ้อนดาบฟ้อนเจิงมีจันเจิงปอใจ แม่ยิงไว้ลายฟ้อนกายลายกูมา เป็น วิถีหมู่เฮาล้านนาเสียงกลองปูจาตีฮับฟ้ายำอัดสะดง
สกการเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกการเรนะ สังฆังอภิปูชยาวิสุงวิสุงรักขณทายะติสระเนนะสหปัญจศีรานิยาจา
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
ยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมา
ส เว ระมณี สิกขา ปทานิปัญจสิกขา ปทานิ สีเล ปทา
สาธุ
สี เล นะนิพุติ ทะเย
สา ธุ
อิติปิโส ภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมปันโน สุขโต โลริสธัมมสารถิสัทธาเทวมติสวะ คา โต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก ปัจจ ตังเว ทิตังโก วิญญาณวะ สังโฆ นุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ทัสเน นวะ ตัสสมาหิ อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาชิตวานิโรธา อนิจจาวัฏสังขา ราอุปาทวยธรรมิโน
พัฒนา มาในการประกอบพิธีทักษิณานุปทานพิธีมอบใบตราตั้ง
ถึงพรหมโลกนะ สุทินนังวัตเมธานัง อโหทานังปรมทานัง อา
นะครับ พิธีการมอบหมายมอบหมายตาตั้งพระครูพิสารธรรมธรเป็นเจ้าคณะอำเภอเชียงแสน ตาม
ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสอง อาศัยอำนาจตามบทบัญญัติในข้อ สิบเก้า แห่งกฎมหาเถรสมาคม ฉบับที่ ยี่สิบสี่ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ว่าด้วยการแต่งตั้ง ถอดถอนพระสังฆาธิการ ออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พศ สองพันห้าร้อยห้า แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่สี่ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จึงแต่งตั้งให้ พระครูพิสารธรรมธร จรัญฉายาจรณธรรมโม อายุ ห้าสิบแปด พรรษา สามสิบสาม วิทยาฐานะ นักธรรมเอก ม หก วัดป่าสักน้อย ตำบลป่าสัก อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย ปัจจุบันมีตำแหน่งในการปกครองคณะสงฆ์เป็นรองเจ้าอาวาสวัดป่าสักน้อย รองเจ้าคณะอำเภอเชียงแสน และ ผู้รักษาการแทนเจ้าคณะอำเภอเชียงแสน ดำรงตำแหน่ง เจ้าคณะอำเภอเชียงแสน มีอำนาจหน้าที่ปกครองคณะสงฆ์ในเขตอำเภอของตน ตามกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ ยี่สิบสาม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ว่าด้วยระเบียบการปกครองคณะสงฆ์ ขอจงถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ในบวรพุทธศาสนาตลอดกาลนานเทอญ แต่งตั้งณวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พระเทพเวทีผู้รักษาการแทนเจ้าคณะภาคหกประทับตราประจำตำแหน่ง เรื่อง แต่งตั้งเลขานุการเจ้าคณะอำเภอเชียงแสน โดยมีบทบัญญัติแห่งกฎมหาเถรสมาคม ฉบับที่ ยี่สิบสาม พศ สองพั ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ว่าด้วยการว่าด้วยระเบียบการปกครองคณะสงฆ์ข้อที่ ยี่สิบสาม ให้มีเลขานุการเจ้าคณะอำเภอทำหน้าที่การเลขานุการ อาศัยอำนาจตามความในข้อที่ ยี่สิบเอ็ด วรรคแรก แห่งกฎมหาเถระสมาคม ฉบับที่ ยี่สิบสี่ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการ ออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พศ สองพันห้าร้อยห้า แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่สี่ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จึงแต่งตั้งให้พระสมุเรืองฤทธิ์ฉายา ญาณเมธี อายุ สามสิบเจ็ด พรรษา สิบหก วิทยาฐานะ นักธรรมเอก ประโยคหนึ่งสอง พุทธศาสตร์บัณฑิต ศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต รัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต วัดชัยสถาน ตำบลศรีดอนมูล อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย เป็นเลขานุการเจ้าคณะอำเภอเชียงแสน มีหน้าที่ทำการเลขานุการ สนองกิจการคณะสงฆ์อำเภอเชียงแสน ทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สั่งณวันที่ สิบสี่ เดือนกุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พระครูพิสารธรรม
โหเรสักยานานาติวัน เอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะอภราชิตาปันลังเกสีเสภทวิโภคะเรอภิเสกสัมพุทธานังอาคาปันโต มโมทติสุนาคาตังสุมังคลัง สุปปาตังสุโหติตังสุขันโน สุโม โต จัสุเยตังพระมจาเรสุป ทินังกายกรรมังวาจากรรมังปดาคิตังปดาคิตังมะ
กับอาราธนาพระเดชพระคุณพระพุทธยานมุนีเจ้าอาวาสวัดพระธาตุผาเงา รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงราย
กราบอาราธนาพระครูพิสารธรรมาธร เจ้าคณะอำเภอเชียงแสน ถวาย แจกันดอกไม้แด่พระเดชพระคุณพระเทพเวทีผู้รักษาการแทนเจ้าคณะภาคหกครับ อาราธนาท่านพระครูพิสารธรรมาธรเจ้าคณะอำเภอเชียงแสน ถวายเครื่องไทยธรรมแด่พระมหาสมมาตร
รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงราย พระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการ อาวุโส ปฏิบัติราชการแทน นายอำเภอเชียงแสน ญาติโยมสาธุชน ทุกท่าน วันนี้ถือว่าเป็นวันมงคล สำหรับคณะสงฆ์ อำเภอเชียงแสน เพราะทางคณะสงฆ์ โดยอาตมาภาพในฐานะที่เป็นผู้รักษาการแทนเจ้าคณะภาคหก ได้ ดำเนินการตามกฎหมายสงฆ์ นั่นคือได้แต่งตั้ง เจ้าคณะอำเภอ เชียงแสน คือท่านพระครูพิสารธรรมธร ขึ้นเป็นเจ้าคณะอำเภอเชียงแสน ซึ่งถ้าเทียบกับในส่วนของ <coughs> ฝ่ายอาณาจักร ฝ่ายราชอาณาจักรนั้นก็คือ เป็นการแต่งตั้ง นายอำเภอนั่นเอง แต่นี้เป็นการแต่งตั้งนายอำเภอ ในฝ่ายสงฆ์ ตามกฎหมาย เขาเรียกว่าพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ ซึ่งมีโครงสร้างของการปกครอง ตามกฎหมาย กฎหมายที่ว่านี้ ก็คือกฎหมาย ที่ออกโดย รัฐสภา เป็นกฎหมายหรือพระราชบัญญัติฉบับหนึ่ง ของ ประเทศไทย เฉกเช่นเดียวกับกฎหมายขององค์กรต่างๆ เช่น ตำรวจทหารหรือครู อย่างนี้เป็นต้น และที่สำคัญก็ในวันพรุ่งนี้ ก็เป็นการสมโภชฉลอง ตราตั้ง รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงราย คือ ท่านเจ้าคุณพระพุทธิยานมุนี ซึ่งได้รับแต่งตั้งจาก มหาเถรสมาคม โดยการอนุมัติ ของมหาเถรสมาคม เป็นพระบัญชาของสมเด็จพระสังฆราช แต่งตั้งให้ท่าน ซึ่งจำเดิมนั้นท่านดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าคณะอำเภอ ก็ขยับขึ้นมาเป็น รองเจ้าคณะจังหวัด ก็เสมือนกับเป็น รองผู้ว่าราชการจังหวัด การดำเนินการทั้งสองอย่างนี้คณะสงฆ์ ดำเนินการตามกฎหมายดังที่อาตมาได้กล่าวไว้แล้ว ในโอกาสนี้อยากทำความเข้าใจ ทั้งฝ่ายคณะสงฆ์ และฝ่ายญาติโยม สาธุชนทั้งหลายด้วย ในส่วนคณะสงฆ์นั้นท่านทราบอยู่แล้ว ในส่วนของญาติโยมนั้นอาจจะมีความคลุมเครือ อยู่ในบางประเด็น เกี่ยวกับกิจการงานของคณะสงฆ์ พระสงฆ์ในประเทศไทยนั้น นอกจากจะต้องปฏิบัติตามหลักของพระธรรมวินัยแล้ว พระสงฆ์ในประเทศไทยยังต้องปฏิบัติตามกฎหมายสงฆ์ ซึ่งเป็นพระราชบัญญัติที่ออกโดยรัฐสภา ซึ่งปัจจุบันนี้ก็เป็นพรบหรือกฎหมายฉบับที่สาม จำเดิมที่มีมาตั้งแต่ รัชสมัย รัชกาลที่ห้า ปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า เป็นกฎหมายสงฆ์ฉบับที่หนึ่ง จากนั้นก็มีการเปลี่ยนแปลง เป็นกฎหมาย ฉบับที่สอง คือ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ และก็มีการ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไข หรือยกร่างขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง ในปี สองพันห้าร้อยห้า ในสมัยจอมพลสฤษดิ์พนรัตน์ และก็มีการปรับปรุงอยู่สามครั้ง คือในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สองพันห้าร้อย หกสิบ และ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และปัจจุบันนี้คณะสงฆ์ ก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายฉบับนั้น การแต่งตั้ง เจ้าคณะอำเภอ ตามโครงสร้างที่ปรากฏอยู่ในกฎหมาย ซึ่งเป็นกฎหมายลูก เขาเรียกว่ากฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ ยี่สิบสาม ว่าด้วยโครงสร้างการปกครอง คณะสงฆ์ ซึ่งเริ่มตั้งแต่เจ้าอาวาส เจ้าคณะตำบล เจ้าคณะอำเภอ เจ้าคณะจังหวัด เจ้าคณะภาค เจ้าคณะหน มหาเถรสมาคม ซึ่งมีสมเด็จพระสังฆราชเป็นองค์ประธาน ทั้งหมดนี้เป็นโครงสร้างเป็นระบบของการปกครองคณะสงฆ์ ซึ่งถ้า ญาติโยม ตีความเทียบกับทางฝ่ายราชอาณาจักรนั้น ก็เข้าใจได้ ไม่ยาก พระสงฆ์ นอกจากจะปฏิบัติตามพระธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีศีล สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อสำหรับพระ และมีศีล สิบ ข้อสำหรับสามเณรแล้ว พระสงฆ์ในประเทศไทยเนี่ย ยังต้องปฏิบัติตามกฎหมายสงฆ์ เพราะมีห่วงทั้งสามห่วงคล้องอยู่ นั่นคือพระธรรมวินัย สองก็คือกฎหมายสงฆ์ก็คือเป็นกฎหมายฉบับหนึ่งของประเทศไทยนั่นแหละ ดังที่อาตมากล่าวไว้แล้ว เป็นกฎหมายที่ออกมาโดยรัฐสภา บัญญัติโดยรัฐสภา ใช้สำหรับองค์กรสงฆ์ซึ่งเป็นองค์กรหนึ่ง พระสงฆ์ก็ต้องปฏิบัติตาม กฎหมายของบ้านเมือง ดังนั้นการแต่งตั้งเจ้าคณะอำเภอนั่นก็คือการ หลังจากที่เราว่างเว้นเจ้าคณะอำเภอมาหลายเดือน
ถ่ายแค่คนเดียวเลย
วันนี้ก็เป็นวันมงคล
ถ่ายนิ่งด้วยวิดีโอคนเดียวเลยพี่
ของคณะสงฆ์ ตรงนี้ไปด้วย โยมอาจจะเดินทางไปต่างประเทศในสมัยปัจจุบันซึ่งมีความสะดวกสบาย เดินทางไปทิเบต เดินทางไปพม่า เดินทางไป ประเทศพม่าอาจจะไม่มีกฎหมายสงฆ์ นะไม่มีอาจจะไม่มีพระราชบัญญัติคณะสงฆ์เหมือนประเทศไทย ประเทศศรีลังกาอาจจะไม่มี เพราะฉะนั้นการปฏิบัติ บางอย่างเนี่ยก็ต้องแตกต่างจากคณะสงฆ์ไทย พูดง่ายๆคือคณะสงฆ์ไทยนอกจากจะปฏิบัติตามพระธรรมวินัยแล้ว มีกฎหมายสงฆ์ให้ปฏิบัติตาม เป็นเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญา เพราะฉะนั้นการแต่งตั้งเจ้าคณะอำเภอในวันนี้เนี่ย ทันทีที่แต่งตั้งปุ๊บอำนาจและหน้าที่ก็ต้องมาตาม นะ แต่ทันทีที่เข้าสู่ระบบการปกครอง ท่านก็มีอำนาจขึ้นมาทันที อำนาจระดับเจ้าคณะอำเภอ นั้นก็มีอำนาจและหน้าที่คือปกครอง คณะสงฆ์ ให้ปฏิบัติตามพระธรรมวินัย กฎหมายบ้านเมือง กฎหมายคณะสงฆ์
จังหวัดพะเยานะครับและถวายแด่พระเดชพระคุณพระปริยัติธรรมธาดาวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามกรุงเทพมหานคร